หอมซอยหอมแดงซอยลง
เมนูยำที่นี่ขายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำไข่เค็มยำกุนเชียงยำไข่ดาว ยำหมูยอค่อนข้างจะดีค่ะเมนูยำ
วางหมดวางหมด
ใช่ค่ะ
อืม เลาะกันอยู่สองคน หาของทีนึงก็ ไล่เปิดตู้
นางใส่พะแนงนางบอกว่าพี่ใส่ เขาบอกว่านางบอกว่าพี่อ่ะเอาพะแนงไปทำ จริงเหรอจริงอ้าว สับปะรด เราเมาแล้วสิ
อยู่กันสองคนครับพอมีตู้เย็นเพิ่มอันนี้ก็หาของไม่ค่อยเจอนะ ที่นางๆเตรียมหั่นทำอะไรฮะย
หั่นยำไข่เค็ม
ำไข่เค็ม ใช้หอมแดง เอามา
ยังเดี๋ยวไปเอา
อ้าวนั่นไงน้องนางเข้ามาวางนะใช่ไหมล่ะ
เอาเลยของวาง คนละ คนละอันนะ
อ๋อเขาเตรียมที่จะไปทำอย่างอื่น
ใช่ของใครของมัน
นี่ฮะ ป้าพรเตรียมยำไข่เค็มฮะ
อ๋อแล้วก็เรียงให้เขาจะถ่ายยังไงนะเรียงให้เต็มหัวลงก็โรยหน้า
เพราะว่าทางร้านนี่ขายไข่เค็มขายไข่เป็ดไข่ไก่อยู่แล้ว นี่เรารับมาสัปดาห์หนึ่งไปเอามากี่หนนะฮะเนี่ยเชฟไข่
สองค่ะจะ
สองหนเนาะ
ค่ะมาไป
เนี่ยฮะไข่เป็ดไข่ไก่ผมก็ ซื้อแต่ร้านนี้แหละเพราะว่าเอามาใหม่ๆสัปดาห์หนึ่งไปเอามาสองรอบ นี่คือขายนี่เอามาเมื่อไหร่ฮะชุดนี้ วัน
อันนี้มาเมื่อวัน อะไรนะ วันนี้มันอะไรวันนี้วันอาทิตย์มาเมื่อวันศุกร์วันศุกร์หรือพฤหัสนี่แหละ
นี้วันอาทิตย์ อ๋อมานี่วันศุกร์
ค่ะ
เนี่ยเหลือแค่นี้แล้ว
นี่ไข่ยังใหม่อยู่เลยค่ะเนี่ยเพิ่งจะต้มได้
ใช่ใช่ ที่ผมซื้อที่นี่เพราะว่าใหม่สดเสมอฮะไข่ที่นี่แล้วก็ รับมาจากฟาร์มแล้วก็ฟองใหญ่ สดใหม่ รวมทั้งไข่เค็มก็เอามาเตรียมทำยำไข่เค็มนะเดี๋ยวมาดูกันเชฟวิ่งออกมาสาธิ
อย่างนี้ซ้อนขึ้นอย่างนี้ เราซ้อนขึ้น
ตการ
จ้ะ
<laughs> ให้ป้าพรนี่ฮะ แกะ30 ฟองนะป้าพร
ค่ะ
เดี๋ยวมาดู ยำไข่เค็มฮะ ไข่เค็มน่าทาน เชฟเตรียมทำน้ำยำไข่เค็มครับ
ค่ะอันนี้น้ำเชื่อมค่ะน้ำตาล จ้าสตอหมดแล้วจ้า
น้ำเชื่อมของเราก็คือน้ำตาลเคี่ยวกับ
ใช่ค่ะน้ำตาลได้เคี่ยวกับน้ำกระเทียมดองค่ะ
น้ำตาลเคี่ยวกับน้ำกระเทียมดอง
น้ำปลา
น้ำปลาลงไป มะนาว ตอนนี้มะนาวในสวนยังออก
หมดแล้วค่ะอาจารย์
หมดแล้วมาซื้อแล้วฮะ
จ้านี่ซื้อใช้แล้วค่ะ
นี่หน้ามะนาวแพงหรือยังคะเนี่ย
แพงค่ะอาจารย์ใบละ5 บาทนี่เล็กนิดเดียว
ใช่ เมษาแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้มะนาวแพง
แล้วร้านพี่อ้อมนี่มะนาวสดอย่างเดียวนะฮะไม่มีมะนาวขวด
ใช่ค่ะแต่ว่าน้ำพริกกะปิหนูก็ขาย20แล้วนะคะตอนนี้ พริกเปล่าเมื่อก่อน15ตอนนี้มะนาวแพง
ใช่
ก็เลยขึ้นมา5 บาท
น้ำพริกกะปิร้านพี่อ้อมนี่อร่อยมากฮะ เวลาผมอยากทานน้ำพริกนี่ต้องเจ้านี้ มีบางทีไปต่างจังหวัดขอซื้อใส่กล่องด้วยนะ
<laughs>
ไปทานระหว่างทาง
ค่ะ ขายดีค่ะ เมื่อวานก็ทำ2 กะละมังค่ะอาจารย์
อ๋อ
คนเบื่อ
ส่วนมากเราปรุงตอนบ่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยววันหลังมาดูปรุงน้ำพริกกะปิ
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเราไปราดน้ำยำกันหน้าบ้านค่ะ
ไปครับไปดูยำไข่เค็ม อืม พอร้านเราก็มีข้าวต้มขายเนาะ
มีค่ะมีอาจารย์
มีข้าวต้มเป็นถุงๆขาย หอมมะนาวจังเลย หอมซอยหอมแดงซอยลง
เมนูยำที่นี่ขายดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นยำไข่เค็มยำกุนเชียงยำไข่ดาว
อืม
ยำหมูยอค่อนข้างเดือดดีค่ะเมนูยำ
วางหมดวางหมด
ใช่ค่ะ
อืม พระพรให้พี่อ้อมตักให้ผมถุงนะไข่เค็ม
โอเคเดี๋ยวยายเอาผักชีโรยหน้าหน่อยนะ จ้านี่นะคะผักชีข้างนอกผักชีโรยหน้าหน่อย
ไปเดี๋ยวผักชีไปโรยที่หน้าร้าน
มันจะได้สวยงาม เสร็จแล้วคะจ้าเสร็จแล้วค่ะ
ขอบคุณเชฟครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
มาอยู่หน้าร้านแล้วครับ ไข่เค็มของเราผมขอถุงหนึ่งนะครับพี่อ้อมครับ บรรยากาศหน้าร้านฮะ อะไรออกมาก็วูบหมดวูบหมดต้องรีบมาสั่งไว้ก่อนเดี๋ยวไม่ทัน ครับ บรรยากาศคึกคักวันอาทิตย์ พอสายๆก็ คนก็เริ่มทยอยมาฮะ แล้วพี่อ้อมบอกตอนนี้ขายดี คนไม่ไปไหนซื้อกับข้าวไปตุนไว้ที่บ้านเหมือนอย่างผมเนี่ย ดีครับก็ FC ฮะก็ เป็นกำลังใจให้นะฮะเก็บตัว อยู่กับบ้าน ครับ ดีครับจ่ายตังค์พี่อ้อมเหมือน นี่ครับกลับมาถึงบ้านแล้วครับ
เดี๋ยวดู พอแล้ว
พี่โดโดลุยเละเลยของมักของพี่โดโด
ของชอบ
แต่ว่านี่เดี๋ยวให้อันนี้มาให้ครูตั๊กชิม มาให้ครูตั๊กชิม กับ
ยำไข่เค็ม
ยำไข่เค็ม นี่ฮะ ยำไข่เค็ม
ที่จริงยำไข่เค็มต้องทานกับข้าวต้มนะแต่คุณตั๊กเนี่ยเป็นคนที่ชอบทานข้าวสวยนะคะคุณตั๊กก็จะทานกับข้าวสวย
ครับ
ไข่เค็มนะคะ
เดี๋ยวคลิปนี้เราจะฝึกให้พี่โดโดกินยำไข่เค็มนะ ไม่รู้จะสำเร็จหรือเปล่าเพราะพี่โดโดขนมจีนไปหนึ่ง
พี่โดกินได้
แล้วอะไรกัน
ยำมะเขือผัดมะเขือยาว
ผัดมะเขือยาวเนี่ยผัดมะเขือยาวอยู่คลิปที่แล้วเนี่ยแทบจะเหมาอยู่คนเดียวเลยผัดมะเขือยาว เป็นไงยำไข่เค็ม
สุดยอดเข้มข้นมาก
เข้มข้นมันอยู่ที่สูตรน
น้ำยำยำของเชฟทอง
้ำยำอ่ะ ใช่ไหม น้ำยำเขา ที่ผมเน้นไปถ่ายเมื่อกี้ถ่ายตรงน้ำยำ คุณเคยเอามาใช่ไหม
ใช่
มันเป็นน้ำกระเทียมดองเคี่ยวกับน้ำตาลนะฮะ
ใส่ยำพวก
ใช่
ยำยำต่างๆอร่อยมากค่ะ
ผมน่าจะมีคลิปนะเดี๋ยวสูตรน้ำยำเดี๋ยวผมเอาไว้ตอน end screen แล้วกันนะครับนี่
อร่อยค่ะ
ลองตัก
คุณตั๊กชอบทานกับ
เอาตรงไข่แดงให้พี่โดกินดิเอาเริ่มไข่แดงก่อน
พี่โดไข่แดง พี่โดกินได้พี่โดชอบกิน
ลองดิ
พี่โดกินผัดมะเขือยาวใส่กับลูก
บนโต๊ะก็ของร้านเชฟทองเจ๊อรุณีทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย หมดไปหลายรายการแล้ว
พี่โดกินนะ อ่า พี่ตั๊กชอบกินไข่แดงพี่โดชิม
นี่ครับ
อร่อยไหมพี่โดกินอร่อยไหมลูก กินกับข้าวกล้องนี่อร่อยข้าวกล้องของเรามันนิ่ม
ครับ
ข้าวกล้องนิ่ม ใครที่ทานข้าวกล้องนะคะจะมีน้ำตาลน้อย
อืม
แล้วก็ช่วงนี้คุณตั๊กก็ควบคุมน้ำหนักก็ลดไป3 กิโล
อืม
เพราะว่า ทำให้เราคล่องแคล่วว่องไวไม่อ้วน
ครับ
ค่ะทานอาหารอยู่แต่ก็ต้องควบคุมสักประมาณบ่าย3 โมง4 โมงก็งดทานข้าวแล้วแล้วก็จะเป็นทาน ผลไม้แทนฝรั่งอะไรเนี่ยค่ะแต่นี่ยำไข่เค็มมื้อเช้าคุณตั๊กก็จะทานเยอะหน่อย
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
ทานข้าวกล้องนะคะ
พี่โดเอาอีกไหม ลองดูอีกไหม
อะไร
ไข่เค็มไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยว นี่ครับ งั้นก็สำหรับปิดคลิปให้หน่อย
สำหรับ คลิป ยำไข่เค็มของเชฟทองนั้นสุดยอดมากเลยค่ะไม่ต้องปรุงอะไรแล้วค่ะ น้ำยำมันจะเปรี้ยวหวานเค็มนะคะไข่มันก็เค็มอยู่แล้วมันก็จะมี ออกนัวๆนิดๆเค็มๆหน่อยๆหวานๆหน่อยๆค่ะ
อืม
เปรี้ยว
ยกโชว์หน่อยดิพูดไปไม่เห็นของจริง อืม
เนี่ยยำไข่เค็มของเชฟทองอร่อยมากๆเลยนะคะทานกับข้าวต้มร้อนๆเนี่ย สุดยอดเลยค่ะ
ใช่โดยเฉพาะน้ำยำเนี่ยเอาไปราดอย่างอื่นเนี่ยอร่อย
น้ำยำสุดยอด
เวลา คนมาซื้อเนี่ยขอน้ำยำเพิ่มนะฮะเห็นเชฟทองเขาราดน้ำยำไปเยอะหน่อยคือคนขอนะ
ค่ะ โชค
ขอน้ำยำแล้วแบบกินกับข้าวต้มแล้วไปราดกับข้าวต้มนะแล้วก็กินได้ นี่ครับ ร้านเชฟทองอยู่ตรงไหนอ่ะบอกเพื่อนๆอีกทีดิเดี๋ยว
สำหรับร้านเชฟทองนะอยู่ตรงอิสรภาพที่27ก็ได้เข้าทาง27ก็ได้เข้าทาง 29/1 ก็ได้นะคะบ้านคุณตั๊กอยู่ทาง 29/2 แล้วก็เข้าไปในซอยนิดเดียวค่ะประมาณ10 เมตรเนี่ยค่ะก็เลี้ยวซ้ายแล้วก็ตรงเข้าไปในร้าน จะอยู่ร้านเชฟทองก็จะเป็นร้านอาหารไอ้ขาย เนี่ยค่ะ อาหารตามไอ้แบบกับข้าวเนี่ยค่ะ เยอะกว่าเพื่อนเลยค่ะร้านนี้จะใหญ่กว่าเพื่อนใน ตลาดโพธิ์สามต้นค่ะร้านเชฟทองร้านเจรุณีนะคะกูตักทานมาเป็นกี่ปีแล้วเนี่ยประมาณ20
อืม
กว่าปีแล้วเนาะ20 กว่าปีตอนนั้นยังไม่ได้มีทำ
อืม
YouTube นะคะก็เลยสั่งทานประจำนะคะ เวลาขี้เกียจทำอาหารก็เราก็พึ่งพาร้านนี้ได้นะคะค่ะสำหรับ
อืม
คลิปยำไข่เค็มนะคะคุณตั๊กว่าสุดยอดมากค่ะคุณตั๊กฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะกดติดตามช่องโดโด้พาเที่ยวนะคะคุณตั๊กก็จะมีนำเสนอร้านอาหารดีๆมาฝาก FC นะคะทุกๆท่านนะคะขอบพระคุณมากค่ะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ
ครับโดครับสวัสดีครับเจอกันคลิปต่อไปครับ
สวัสดีครับ
ค่ะนี่เสื้อโดโด้คนเดียวค่ะ
จ้าขอบคุณนะคะอาจารย์นี่ค่ะเสื้อค่ะที่อาจารย์มาให้หนูใส่ค่ะ
ให้หนูใส่ค่ะ
เนี่ยเบอร์ S ค่ะ
นี่ใส่ดีมากนะคะ สวยมาก
ใส่
ใส่สบาย
อืม
ใส่พอดีตัวค่ะ
มากค่ะ
เบอร์นี้
อืม
หนูกับน้องนางไซส์เดียวกันนะคะ
ของ
เบอร์ S ค่ะ
อ๋อเบอร์ S
แต่ว่าคนละหุ่นนะคะ แต่ว่าใส่เบอร์เดียวกัน
ใส่สบายไหมสบายไหม
ค่ะ
สบายค่ะ
สบายค่ะอาจารย์
อืม
ขายก็ตัว
เนี่ย
อืม
อาจารย์ขายตัวเท่าไหร่นะคะ
250จ้ะ
250 ค่ะ
250
ใส่
ถ้า
FC
สบายมากเลยค่ะ
FC ท่านไหนสนใจก็ ช่วยอุดหนุนด้วยนะคะ ตัวละ250ค่ะ ผ้าเนื้อดี ใส่สบายค่ะ ใส่แล้วไม่ร้อนค่ะ
เดี๋ยววันไหนนี่ผมมาแจกทั้งร้านเลยนะ
ค่ะนี่คือที่อาจารย์มาแจกค่ะ ก็เลยลองใส่กันค่ะ
เดี๋ยววันไหนนัดกันใส่ทั้งร้านขายใส่เสื้อโดโด้พาเที่ยวทั้งร้านขอบคุณมากครับเอามาให้เรียบร้อยครับ
ได้ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะขอบคุณค่ะ